เป็นหมอฟันวันนี้น่าจะกลับไปดูแลฟันตัวเองแหละครับวันนี้หาฟันตัวเองไม่เจอวันนี้ไม่ได้โม้ฮะ
สมรักสมรัก กลับไปรักษาตัวเองก่อนเถอะ ambulance มาสามคันมาให้คุณแต่ผมจะน็อกให้ดูเดี๋ยวดูกัน
สวัสดีครับชาวแขกตามดอยครับวันนี้นะครับเป็นแมตช์พิเศษครับเป็นแขกตามดอย อี พี พิเศษที่เราจัด คุณหมอไอดอลนะฮะหนึ่งท่าน พูดเอาไว้ในรายการว่าอยากจะเจอ ทั้ง บัวขาวเขาทรายสมรักแต่ว่าบัวขาวเจอไปแล้ววันนี้เลยจัดให้เรียบร้อยนะครับแต่ก่อนจะไปเจอนักมวยที่เราพูดถึงนะครับเดี๋ยวพบกับคุณหมอก่อนคุณหมอเชิญครับเอาปรบมือ
เยอะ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  แรงเยอะวันนี้
คุณหมอเดี๋ยวจะเจ็บคอซะก่อนนะฮะ สู้ไหมครับหมอเนี่ย
สู้สิครับ ครั้งแรกบนเวทีที่ต่อยจริง
ครับผม
หมอสุนิล superdoc ไม่ใช่ธรรมดา สมรักเถอะสมรักสมรักเดี๋ยวคุณก็จะรู้
เออ
ว่าคุณจะรักใคร
ก่อนจะเจอสมรักเดี๋ยวพบกับ พี่เลี้ยงผู้จัดการของสมรักก่อนครับเชิญครับพี่ นี่นักมวยในตำนาน
สวัสดีครับพี่
นักมวยในตำนาน
แล้วหมอจะยังไงจะต่อยก็ไอ้สมรักต่อยอะไรแบบไหนต่อยจริงเลยเปล่า
ต่อยจริงสิครับหน้าหลบแบบพี่ยี่สิบแปดหมัดไหมผมดูแมตช์นั้นตอนผมอยู่ม สาม เป็นภาพที่ที่ผมติดตามนะพี่พี่พี่เขาหลบยังไงบ้างฮึบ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 
นี่ นี่ หมอเป็นใบเรื่องหลบเนี่ย
ผมหลบเมียประจำหลบเมียหลบเมียหลบเมียประจำ
ไม่ใช่หลบหมัดเนี่ย
ผมบอกนะพี่พี่พี่เป็นเป็นผู้จัดการเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะต่อยพี่พี่มาหลบให้ผมดูดิ
อ้าว
เอามาดูหน่อยสิเอามาเอามา
มาต่อยนี่
ลองดูก่อน
หมอหอบแล้วด้วย
นั่นแหละสิ เราเรากติกาเรายังไงพี่
ก็เนี่ยจะต่อยยังไงกี่ยกสามยก
สามยกครับ
สามยกยกละกี่นาที
เอาพี่ว่าแล้วกันที่หนึ่งนาทีก่อนดีกว่า
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
ยกแรกเนี่ยสมรักเนี่ยจะมัดมือ
สมรักให้ทำอะไร
หลบอย่างเดียว ยกที่หนึ่ง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับผม
โอเค
นะส่วนยกสองตอนนี้เขาจะต่อยแล้ว
เอาเลยจะเอายังไงผมเอาหมดอะ
ครับ
ผมไม่กลัวผมไม่กลัว
ตามนั้นต่อยสองยกยกแรกแค่สมรักมัดมือ
ครับผมยกสองต่อยด้วย
ต่อยด้วย
ต่อยด้วย
ต่อยด้วยหลบด้วย
สองนาที
ครับผม
สองนาทีนะ
ใช่ครับ
แล้วเดิมพันมีไหม
แล้วแต่หมอ
อ่ะแล้ว
อันนี้
เดิมพันไวหนึ่งโหล
เมื่อมึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไม
ผมเป็นผมเป็นฝ่ายประสานงาน
อ๋อนี่เทพอุเทนพรหมมินทร์นะฮะ
ผมเป็นฝ่ายประสานงานเนี่ยมาทางผมเนี่ย
ครับ
ถูกต้องแล้วเพราะว่าผมเป็นนักร้องที่สนิทกับนักมวยมากที่สุดในประเทศไทย
ที่ โอเค
ประสานสถานที่ให้นี่เจ้าของสถานที่อยู่นี่ฮะคุณเป็ดเจริญทอง
ครับผม อ่านี่
อ่า
นี่ นี่คนนี้นะฮะเป็นนักมวยที่ไม่ชอบกลับบ้าน
ทำไมครับ
เกลียดบ้านช่อง
เอ้ยไม่ใช่เกียรติเกียรติยศเกียรติยศ
ชื่อ อันนั้นชื่อค่ายเขาเกียรติบ้านช่อง
ไม่เอาอย่างนี้ถ้าผมแพ้ผมเลี้ยงข้าวมื้อใหญ่จัดปาร์ตี้จนถึงเช้า
ที่ไหน
ที่บ้านผมมันบ้านผมมันที่สุดไม่มีปาร์ตี้ที่ไหนสนุกเท่าที่บ้านเท่าบ้านผมเลย
เออโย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 
อ้าว
ไม่ถ้าผมแพ้ดิ
เออผมเออแพ้แพ้ไปเลี้ยง
แต่ถ้าผมแพ้ผมเลี้ยงดิแหม
อย่างนี้เราเราได้กินที่
ให้พี่หมอจัดรอเลยให้พี่หมอจัดรอเลย
โอ้ยไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวมาดูกัน
อ้าว ไอ้ไอ้สมรักไปไหนแล้ว
เชิญครับบาส
เดี๋ยวหมอก็ไม่ต่อยชิบแข็งแรงมากเดี๋ยวหมอไม่สู้
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหมอไม่สู้เดี๋ยวหมอไม่สู้
วันนี้จะเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวผมถาม
ของ YouTube
อืม
ของรายการใน
ว่า
YouTube นะฮะระหว่างหมอสุนิลกับสมรักคำสิงห์
ครับผม
ครับ
เอ๊ะชีวิตผมเนี่ยเกิดมาเป็นยังไงครับเกิดมามีแต่คนแก่ท้าชก
ฟ้าส่งมาเกิด
ฟ้าสมมาเกิด
เรามัดมือแล้ว
มัดมือเดียว
มัดมือผมเหรอ
อ่ามัดมือเดียว
มัดมือเดียวมือเดียว
มัดมือเดียว
มัดมือเดียว
ให้ห้ามออกอาวุธ
พี่ตกลงกับเขาเหรอ
ตกลงไปแล้ว
อ้าวมัดมือทำไมพี่ไม่ชกเองอ่ะ
ก็เขาบอกยกนาทีเดียวมึงหลบหลบไปก่อนหลบหลบไปก่อนแล้วยกที่สองเนี่ยให้ออกอาวุธได้แต่สองนาที
เอาเฮ้ย
ยกที่หนึ่งให้ผมมัดอย่างนี้
มัด อืม
มัดมือข้างหนึ่ง
อ่ามัดมือเดียว
แล้วต่อยอย่างเดียว
ต่อยครับ
ต่อยครั้งเดียว
ป้องกันตัวอย่างเดียว
ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเดียวไม่ต่อย
เฮ้ยพี่ไม่เข้าข้างน้องบ้างเหรอเนี่ย
ก็เขาแก่แล้วมึงยังอย่างนี้มึงไม่เอาจะไปเอาตอนไหน
ผมแก่ตรงไหนผมอายุห้าสิบเองผมยังฟังอยู่ฟังอยู่หนวดก็ดูแก่เท่านั้นเอง
มัดมือ
เขาไม่เป็นมวย
เอาผิดนะยุติธรรมไหมยุติธรรมไหม
เรามียกสามที่เราจะปล่อยกันแบบ
เต็มที่
เราสองคนซัดกันเต็มที่ไหวเปล่า
มึงไหวเปล่า
ผมมาไหวอยู่แล้วฟ้าส่งมาเกิดอยู่แล้ว
เออเอาเอา
เออหน้าผมมันกวนกวนกวนเท้าขนาด
มันไม่ใช่มันมันมันผมคันแล้วเนี่ยผมอยากแล้วอะเอาล่ะ
อยากลองก็คนเก่ง
เอายัง เอายังนะ
อ่า
อ่าได้โอเคงั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองฝั่งไปเข้ามุมแล้วก็เตรียมพร้อม
อ่
เอามา
นะเอาเลยไป
า
เป็นว่าไงคุณเป็นว่าไง
เป็นหมอฟันวันนี้น่าจะกลับไปดูแลฟันตัวเองแหละครับวันนี้ หาฟันตัวเองไม่เจอวันนี้ยังไม่ได้โม้ฮะ
สมรักสมรัก กลับไปรักษาตัวเองก่อนเถอะ ambulance มาสามคันมาให้คุณผมจะน็อกให้ดูเดี๋ยวดูกัน
เอาละครับ เดี๋ยวกรรมการนี่คุณหน้านะครับ มาจาก ten Fight เท็น เดี๋ยวกรรมการอธิบายกฎกติกานิดนึงนะ
ครับได้ครับเสมือนจริงนะครับ
เหมือนจริงเหมือนจริง
นะอ่าเหมือนจริงแบบมวยสากลนะฮะไม่มีเตะไม่มีถีบนะครับใช้เฉพาะหมัดอย่างเดียวกติกาของพี่บาสคือใช้แขนเดียว
โอเค
ยกหนึ่งยกสอง
ต่อยได้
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 มือข้างเดียว
มือเดียวข้างเดียว
มือเดียว ยกสามเนี่ยจะถอดมือออก
อ่า
ไม่โขกหัวไม่กัดหูนะ
ไม่ต่อยหำ
ไม่ต่อยหำไม่ต่อยหำไม่ต่อยหำ
โอเค
โอเคนะครับเข้าใจนะทั้งคู่
ครับผม
ไม่กัดหูไม่ต่อยหำ
โอเคไหมรับได้ไหมครับไม่ไม่กัดหูได้ไหม
ได้ครับ
นะไม่ต่อยหำด้วยนะโอเคปะ
โอเคมามามา
พี่พี่พี่ก็ยังไม่โอเคเลยพี่
โอเคโอเค
อย่าต่อยหำนะโอเคครับ
อ่า
เต็มที่ชกให้เต็มที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่ทำผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้น
อ่าโอเค
ครับผม
โอเคว่าไป
ยกละสามสิบนาที
โอเคเริ่มทั้งคู่ปุ๊บ
ยับยับยับ
ฟัง
ยับยับหน้ายับหน้า
ไปเต็มที่แล้วทั้งคู่
ต่อยต่อยโดนต่อยโดน
มาเปลี่ยนไป
ต่อยต่อย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ต่อยหน้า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 
ยับ
ต่อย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 
ไม่โดน ไม่โดน
เปลี่ยนไป
ต่อย
แล้วแล้วแล้วโอ้โห
ต่อยไม่โดนจริงว่ะเฮ้ยต่อยไม่โดนอ่ะ
ต่อยต่อยหน้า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 
ยังยังยังไปไปอาวุธไป
ต่อยต่อย
เยี่ยม
เจ็บบ้างเจ็บบ้างเจ็บ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
หนึ่งนาทีผ่านหนึ่งนาทีผ่าน
พี่อย่าหลบเยอะเกินนี่เขาต่อยไม่โดนเนี่ยเห็นป่ะหลบทำไมเยอะ
ผมก็เจ็บหมดดิ
ก็มือเดียวแล้วยังจะหลบเยอะเขาต่อยไม่โดนเลยเนี่ยเอาไหมบ๊อบ
หมดหมดบัตรยกหน้าไป
ต่อยต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าเออต่อยหน้าต่อยต่อยหน้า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 
โอ้ย
หน้า
โอ้ย
อีก
โอ้ยโอ้ย
ยังยังไม่โดนยังไม่โดน
ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้า
โอ้ย
ต่อยหน้า
โอ้ย
ยังเฉียว
โอ้ย
เกือบเกือบ
อย่าหลบเยอะดิพี่
ยังยัง
โอเคเอาบ๊อบ
ยังเย่เย่ด้วยเย่เย่ด้วยเย่ด้วย
ยังยังเกือบ
โย่
เอาหมดเวลา
ยังยัง
โย่
สิบวิบอกก่อนพี่
ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าหน้าต่อยหน้า
อีกหนึ่งนาที
ฟาวนี่หนึ่งฟาวนะ
ครั้งแรก
โอเค
ได้นะ
เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรครับ
โอเคบ๊อบ
ขนาดว่าต่อยหน้าเออต่อยหน้า
เกือบแล้ว
ต่อยหน้า
เกือบแล้ว
หน้า
ยัง
มัดมัด
ยัง
โดนแล้วโดนแล้ว
เฉียวเฉียว
เป้า
สองแล้วสองแล้ว
สองแล้วนะสองครั้งครั้งที่สอง
สองแล้วนะ
ตัดคะแนน
ปาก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 แล้ว
แปะตะแปะตะเร็วพี่แปะตะ
ไป ได้โอ้ยได้สูง
มาให้โดนหน่อยให้โดนหน่อยกำลังจะได้มีกำลังใจให้โดนนิดนึง
สิบวินาทีสุดท้าย ทางนี้พี่ทางนี้พี่ทางนี้พี่พี่เขาอยู่นี่ สิบวิ
เออให้โดนนิดนึงจะได้มีกำลังใจ
เดี๋ยวหูหน่อยพี่หูหน่อยพี่หูหน่อยพี่ เอาให้ช็อกเลยยืนให้ช็อกเลยไม่หลบเลยไม่หลบเลยไม่หลบเลย
แชมป์โลก
แชมป์โลก ออกมาเรื่อยๆต่อยหน้าพอหลบพอหลบต่อย พยายามคุณหมออย่าต่อยหมัดเดียว ปั้ง เราพยายามอย่าอย่าหมัดเดียว
เออค่อยต่อยหน้ามัน
อยู่ฝั่งไหนนี่
อยู่ฝั่งนู้นเนี่ย มาเชียร์เห็นหมอต่อยเหนื่อยไม่โดนมันเนี่ย ต่อยท้องก่อนนะพอมันเผลอค่อยขึ้นบน
โอเค
หมอเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เออหน้ามืดครับเห็นดาว เห็น Star Wars
เอาคืนไหมครับเราไม่เอาคืนไหม
ก็จะพยายามเขาไม่ให้เขาเป็นแชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่นะผมพูดตรงๆไม่เขาไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นไงฮะ
เป็นไง
เป็นไง
เหนื่อยครับเหนื่อยลุ้นกับแกเนี่ย
เพราะว่า
กลัวแกเป็นลมกลัวแกเป็นลม โอ้โห อันนี้ต่อยแล้วนะต่อยแล้วนะ
เมื่อกี้ยกที่หนึ่งผ่านไปเดี๋ยวยกที่สองสมรักจะต่อยแล้วนะครับ
ด้วยหมัดเดียว
ชกได้มือเดียวฮะมือขวา
ก่อนออกมา
ตรงไหนเอาตรงไหน
ท้องก่อนท้อง ต่อยฟันเขาไม่ได้เดี๋ยวฟันปลอมหลุดไม่ได้ไม่ได้ไม่ต่อยท้องก่อน เอาเบาๆอย่าไปเอาแรงนะ เดี๋ยวเขาอ้วกมาก
โดยยกที่สองเนี่ย
นี่เขาโต้ได้นะ
ทางฝั่งพี่บาสเนี่ยตอบโต้ได้เมื่อกี้ยกแรกเนี่ยพี่ต่อยอย่างเดียวทีนี้พี่บาสใช้มือนี่ตอบโต้ได้ ครับโอเคนะครับยกสองเข้าใจนะโอเคกติกาทุกอย่างเหมือนเดิมห้ามศอกกลับห้ามเบี่ยงกลับนะครับนะโอเค
ครับผม
ครับเอายกสองเริ่มห้ามบล็อก
เบียดไปเบียดไป
หลับตาแล้วพี่
ไอ้มันเนี่ยบาสเออ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่หลังไม่หลัง
เดียวฮะขวาอย่างเดียวฮะ หน้าหน้าหน้า ขึ้นลงขึ้นลงเป็นสเต็ปเลย ไม่โดน เอาหมอหมอ หมอลงไปแล้วขวาได้ขวาได้พี่ต่อได้
ต่อย หนึ่งสอง
กรรมการดูด้วยกรรมการดูด้วย ต่อยโดนในหลังต่อยโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายยืนเราเรายืนสบาย
วันขมุม
หมอเป็นไร รถ ambulance นะ หมอต้อง ambulance นะ
เซเว่น
หมอยอ ยังยังนะสบาย
ครึ่งนาที ครึ่งนาที ปุ๊บ
ต่อยแล้วต่อยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอบุกหนักฮะบุกหนักฮะเฮ้ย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  ขวา ท้องอ่ะ เฮ้ย ขวาโต้ได้ขวาโต้ได้ ไม่โต้ฮะเจ๊ขวาโต้ได้เราไม่
ห้า
พี่บาสไม่โต้เลยฮะ
สาม สอง หนึ่ง
หมดแล้ว
เอาเอาไงฮะยกนี้เอาไง
ฝั่งนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อ๋อใช่ใช่ทางนี้เหนื่อย
พูดคุยกัน
หอบดิ หอบดิหลบหมอให้เดียวก็หอบแล้ว ลุ้นลุ้นกับหมอจะเป็นลมด้วย
พี่ฟังอีกรอบครับยกที่สามนะรอบนี้พี่บาสสามารถออกอาวุธได้ทุกอย่าง
ได้ครับ
ได้ฮะนะครับแล้วก็คุณหมอก็ต่อยได้ทุกอย่างเหมือนเดิม
โอเค
แล้วยกนี้เป็นยกสุดท้ายยกที่สามนะครับ
ครับผม
ใครแพ้ ต้องเป็นต้องต้องเป็นคนเจ้ามือเลี้ยงข้าว
มือหนึ่งทุกคน
โอเคไหม
ทุกคนครับ
โอเคครับรับทราบจับมือก่อนยกสุดท้าย
จับมือก่อน
ครับ โอเค เอาเวลาข้าม
พี่บ้านครับผมขอโทษนะถ้าผมต่อยพี่หนักไปหน่อย
เดี๋ยวเริ่มปุ๊บสองนาที
เฮ้ย
เสริมได้เลยโอ้ยได้ไป
มีแค่นี้เหรอ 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 เย้
โต้โต้โต้
คำ
ต่อยต่อยท้องไม่จุกหรอกมาจุกโดนตรงเนี้ย
ของของใครของใครก็หู
จังหวะมันโยกพอดีไงโยก โยกโยกแข็งทุกส่วนครับ
มีส่วนเดียว
คุณหมอนี่แข็งทุกส่วน
มีส่วนเดียวไม่แข็ง
ยกเว้นไข่ครับไม่แข็ง
ไม่ได้ใส่ฮะ
พักก่อน
พักก่อนพักก่อน
เบรกเบรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นการเบรกพิเศษ
เวลานอกเวลานอก เดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่บัสต่อยหำผิดกติกาพี่
ครับครับครับผม
พี่โย่ต่อยหำไม่ได้นะผิดกติกาตัดคะแนนหนึ่งคะแนน
โอ้โห
เฮ้ยสมรักโดนตัดคะแนนสมรักโดนตัดคะแนนสมรักโดนตัดคะแนนเยอะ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 หมอสุนิลสู้สู้หมอสุนิลสู้ตาย หมอสุนิลไว้ลายเพื่อนลายหมอสุนิล
อ้าว
ยี่สิบวิครับ
ลุย
หนึ่งนาทียี่สิบวิโอเค
อ่ะ โอเคตอนนี้แต้มมาเสมอแล้วเพราะพี่โดนนับเมื่อกี้แล้วพี่บัสทำฟาวล์โดนตัดคะแนนโอเค
อ่า
ปั๊บ
ตัว
ต่อยท้องก่อนต่อยท้องก่อน
ต่อยเดียว เอาอีก ไม่ตายอย่างนั้นอย่างนั้นนะ
มันต่อยจูไอ้เหี้ยอะไร
ปัดไปนี่ผม
มึงชกมวยไปป่ะ ชกมวยไปป่ะ
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมล่ะ
มึงอยากกูให้กางเกงให้มึงดูเลย
อ่ะขอโทษก่อนขอโทษไม่โดนนี่
โอเคเอาไปให้
เอาเลยสี่สิบวิสี่สิบวิสี่สิบวิ
สี่สิบวิ
โอเค ปั๊บ
ต่อ
หลบด้วยดิหมอหลบ
หมอต่อยหมอต่อย
หลบด้วยหมอหลบด้วย
ยี่สิบวินาที
โอ้ย
เฮ้ยเกือบเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอ้โห ยังยังยังเอาเฮ้ยเฮ้ย เวลา
ข้ามุม
ธรรมดาที่ไหน ใช้ได้ยืนได้สามยก
การให้คะแนนคณะกรรมการทั้งสามท่าน
โอเคครับทั้งคู่ซ้อมอย่างเสมอ
ขอบคุณครับ
พี่สมรัก ถึงแม้วันนี้เราจะเสมอ เพราะว่าพี่ไปต่อยจูผม แต่ เราจะมีอีกไฟอีกไฟหนึ่ง วันที่สิบกุมภา ไฟไอดอล เราจะขึ้นกันอีกรอบหนึ่ง
ท้องนี่แข็ง
ถ้าสมมตินะสมมตินะ
ครับผม
ถ้าชนะผมแล้วอนาคตอยากต่อยกับใคร
อยากจะต่อยกับพี่สามารถ
โอ้โห
คือผมอยากจะดูพี่สามารถ
โอ้โห
ตอนที่พี่สามารถหลบบัตรผม
ต้องซ้อมหนักกว่านี้ถ้าจะต่อยกับผมอ่ะอ่าโอเคโอเคไปสอนเขาสัก
เออ
กุมภาวันที่เท่าไหร่
เดือนหน่อยนะ
ไปซ้อมเลยเลย
วันที่เท่าไหร่ฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ไม่วันที่สิบก็วันที่ยี่สิบผมจำวันที่ไม่ได้
อ่า
วันที่สิบ
ต่อยจริงใช่ไหมต่อยจริงใช่ไหม
สรุปว่าหมอ
ต่อยจริง
ผมผมจะซ้อม
รับคำท้า
ผมรับคำท้ามันรับเปล่า
เออ มึงสู้ปะล่ะ
โอ้โหฟ้าสมมาก็ก็ถือว่าสุดยอดนะครับก็ก็ร่างกายสุขภาพดีมากนะครับหมอในจะทำงานในจะโย่โย่นะครับแต่ก็ยังเล่น
ยังดียังดีอยู่
ดูแลสุขภาพแข็งแกร่งมากครับหมอครับ
ขอบคุณครับ
อืม
เจอกันเจอกัน
ขอบคุณขอบ
เจอกันเดือนกุมภา
เดือนกุมภา
ขอบขอบขอบคุณคุณหมอสุกรมากเลยครับ
สุนิล
คุณสุนิล
แม่เอาขอบขอบคุณที่นี่ด้วยขอบคุณสถาน
นี่ มัน
ขอบคุณยิม
ที่
มันเห็นหมอหมูเลยนะมันเรียกหมอสุกร
นะ
ขอบคุณสถานที่ด้วยครับขอบคุณพี่เป็ดครับ
อ่า
สวัสดี
โอเคครับ
ขอบคุณ
ครับ
โอเคครับ
เจริญทอง
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณยิมเจริญทองนะคร
ยิม ยิมเจัริญทองอ้าววันที่อะไรไม่รู้เดือน
บ
ไม่รู้ว่าเดือน
กุมภาเจอกัน
สิบเดือนกุมภาเดี๋ยว
กุมภา
idol fight
แล้วอย่างนี้เราจะได้ไปกินข้าวบ้านหมอไหม
ก็เร็วสิครับแน่นอนสิครับเร็วๆนี้
โอเค
เดี๋ยวผมนัดผ่านพี่แล้วก็จัด
โยโยโยขอบคุณคร
เย้
โอ้คัรับผม
บ